ข้อเสียนะฮะของแฟนชาว 12 ราศีนะครับผมจะไล่ตั้งแต่ราศีเมษมาเรื่อยๆนะครับมันคือเรื่องอะไรนะครับเราสามารถที่จะดูแฟนของเราได้นะครับว่าจริงๆแล้วมุมดีเขาก็มีนะส่วนมุมที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมีมุมดาวที่บ่งบอกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่า ใน 12 ราศีนะครับแฟนของเรานะครับมักจะเป็นคนขี้อะไรนะครับขี้อะไรมันมีขี้บ่นขี้เบื่อขี้อะไรพวกนี้ครับแฟนเราเป็นคนขี้อะไรมาฟังกันดังนี้นะฮะจริงๆเราฟังแทนตัวเราก็ได้ฟังแทนแฟนเราก็ได้ฟังแทนเพื่อนเราก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนเราหรือว่าหัวหน้าเราหรือว่าลูกน้องเราหรือลูกเราหรือว่าคนสนิทหรือว่าใครที่เรารู้จักนะครับถ้าเรารู้ว่าเขาอยู่ราศีอะไรนะครับเราจะพอจะรู้ว่าแฟนเขานะครับหรือคนรักเขานี่แหละนะฮะเขามักจะมีจุดอ่อนหรือว่าขี้อะไรนะครับบ้างมาเริ่มที่ราศีเมษก่อนนะฮะชาวราศีเมษนะครับเรียกว่าดาวประจำตัวคู่ครองคนรักคือดาวพระศุกร์นะฮะคนดาวพระศุกร์เนี่ยแฟนคนราศีเมษนะครับก็มักจะเป็นคนที่เอาจริงๆนะครับดาวพระศุกร์แล้วอยู่ในเรือนของดาวก็เรียกธาตุลมนะครับเพราะฉะนั้นมันคือความเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะฮะจะบทจะไปกับไปบทจะมาจะมานะครับเรียกว่าหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นคนที่ ขี้ลืมนะฮะ คือเขามีกิจกรรมอะไรของเขานะครับเยอะแยะหมดเลยนะครับแล้วบางทีก็เป็นคนที่เอาจริงนะดาวพระศุกร์นี่เป็นดาวที่ติดเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะฮะฉะนั้นเราก็มักจะได้แฟนที่หนึ่งติดเพื่อนติดสังคมหรือว่าเขาก็จะคลุกกับในสิ่งที่เขาชอบนะฮะโดยที่บางทีเขาก็จะหลงลืมเราพวกนี้ครับฉะนั้นข้อแรกคือได้แฟนขี้ลืมนัดแล้วไม่ค่อยมานะครับหรือว่านัดแล้วไม่ค่อยเป็นนัดหรือว่านัดแล้วอาจจะมาช้านะครับเพราะว่ามัวแต่ทำอะไรของเขาเองนะครับคืออาจจะมีเหตุผลอะไรต่างๆนานาเล็กอย่างนะครับความที่เป็นคนที่ บางที คนราศีเมษนะครับเขาจะมีความคาดหวังว่าแฟนต้องทำแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแต่แฟนของเรานะครับเราจะรู้สึกว่าเขามีโลกส่วนตัวสูงเขาจะไม่ทำตามที่เราต้องการสักเท่าไหร่นะครับจนเรามองว่าเป็นคนที่ขี้เกียจนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำงานนะบางทีเขาชอบทำในสิ่งที่เขารักทั้งนั้นนะครับแต่ว่าคนราศีเมษก็เป็นคนที่มีความตั้งใจตัวเองสูงเพราะฉะนั้นบางทีก็อยากจะได้คู่หรือแฟนที่มี เป็นหลักเป็นฐานเป็นงานเป็นการแล้วก็อยากจะเรียกว่ารวยไวๆเหมือนกันนะครับฉะนั้นบางทีก็จะมองว่าทำไมแฟนไม่ทำนู่นเหมือนแฟนคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเรามองอาจจะแฟนเหมือนกับขี้เกียจเหมือนกันนะครับนี่คือ2ขี้นะขี้ลืมกับขี้เกียจนะครับแต่มุมดีๆเขาก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเพียงแต่ว่ามักจะเจอแบบนี้นะครับก็ต้องบอกไปต่อมาชาวราศีพฤษภนะครับคนราศีพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวเรื่องของคนรักนะครับคือดาวอังคารนะครับหนึ่งเลยครับดาวอังคารนี่คือขี้รำคาญนะฮะนั้นคนเกิดวันเกิดราศี พฤษภนะครับมักจะได้แฟนที่ขี้รำคาญนะครับอังคารนี่ยังอยู่เรื่องอังคารธาตุน้ำเนี่ยนะครับมีความหึงหวงฉะนั้นก็มักจะได้แฟนที่อาจจะมีหึงหวงอยู่บ้างนะครับแล้วก็ขี้รำคาญนะครับดาวอังคารนี่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีพิจิกด้วยนะฮะยังเอาแน่เอานอนมาได้เพราะมีความลึกลับนะครับก็เรียกว่าเป็นคนที่ขี้เหวี่ยงเหมือนกันนะครับเวลาที่เขาจะฮะโมโหอะไรก็ตามนะครับแต่บทจะใจเย็นเขาก็เย็นนะแต่พอโมโหนี่เขาเหวี่ยงเขาวีนเขาไม่ค่อยสนใจแล้วเขาไม่ค่อยได้ฟังเหตุและผลอะไรแบบนี้เลยเพราะว่ามันเรียกว่าอยู่ในราศีพิจิกนะครับมันเอาแน่เอานอนหรือว่าจับต้องอารมณ์มักไม่ได้อยู่ดีก็พร่งขึ้นมาอยู่ดีก็หงุดหงิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ อยู่ดีก็อาจจะเรียกว่าใช้คำพูดอะไรที่บางทีกระเสียดแทงจิตใจเรานะครับคือเนี่ยมันจะเจออารมณ์แบบนี้นะครับอีกมุมหนึ่งของคนแฟนคนราศีพฤษภมักจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับต่อมานะฮะชาวราศีเมถุนนะครับคนราศีเมถุนเนี่ยนะฮะ ดาวประจำตัวคนราศีเมถุนนะครับคือดาวพุธนะครับแต่ว่าแฟนมักจะเป็นดาวพฤหัสนะฮะฉะนั้นเป็นยังไงเอ่ยดาวพฤหัสนะครับเป็นคนที่ชอบสอนชอบสั่งนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาเป็นคนราศีเมถุนนะครับมักจะได้แฟนที่ขี้บ่นนะฮะคือเขาจะสอนอะไรไปเรื่อยเลยนะเขาจะมีเหตุผลอะไรเขาอยู่ตลอดเวลาว่างั้นเถอะนะฮะเดี๋ยวจะทำอะไร เอาแบบนี้สินะครับเพราะว่า1 2 3 4นะมันต้องเป็นแบบนี้เพราะอย่างนั้นอย่างนี้คือเขาจะมีเหตุผลอยู่ตลอดเวลานะครับจนบางทีเขาก็จะบางทีเราทำอะไรไม่ถูกใจเขาก็จะพูดเขาก็จะบ่นนะครับหรือว่าบางทีถ้าเรานะครับจริงๆคนราศีเมถุนนะนอกจากได้แฟนนะครับขี้บ่นแล้วนะฮะพอเราสวนอะไรกลับไปนะครับบางทีเขาก็ไม่ได้สวนอะไรกลับมาเพียงแต่ว่าเขาก็เงียบกริบนะครับขี้น้อยใจนะเหมือนกับได้แฟนที่เป็นผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ได้แฟนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่านะหรือว่าอย่างน้อยก็เป็นคนที่ดูมีภูมิฐานหรือว่าคนที่ดู สูงวัยนะครับหรือว่ามีวุฒิภาวะพอสมควรแต่ว่าพอบทจะเขาจะไม่แบบโต้เถียงนะครับสลับไปสู้กับไปสู้กับเราไปสู้กับเรามาไม่ครับเขาจะน้อยใจนะครับบ่นแล้วก็ขี้น้อยใจนะฮะต่อมาครับชาวราศีกรกฎนะครับคนกรกฎเนี่ยครับ คู่ครองคนรักนะครับจะเป็นดาวเสาร์นะครับ ต้องบอกว่านะครับคู่ครองคนรักนี่ไม่ใช่ว่าเป็นแบบแฟนคบกัน3วันเลิกเดือนนึงเลิกอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าคู่ครองคนรักนะครับคนที่เรารักจริงอะไรเงี้ยนะฮะเรียกว่าเป็นดาวเสาร์เพราะฉะนั้นนะครับคนแรกอย่างแรกนะครับดาวพระเสาร์นี่เป็นดาวที่มัธยัสถ์นะฮะจนบางทีเราจะมองว่าเหมือนกับ ทำไมดูเป็นคนที่แบบขี้เหนียวจัง ซื้ออะไรก็ยากนะครับคิดเยอะแยะไปหมดเลยกว่าจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่พอซื้ออะไรให้ตัวเองเนี่ยแหมเอาเต็มที่เหมือนกันนะแต่พอโดยทั่วไปนะครับบอกโดยรวมแล้วนะครับเขาจะคิดพิจารณามากมายครับหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ต้องบอกนะฮะได้คนที่แบบขี้เหนียวเหมือนกันนะจะซื้ออะไรจะให้อะไรจะเปย์อะไรเราแบบ คิดเยอะคิดนานนะฮะยิ่งช่วงแบบช่วงโปรโมชั่นก็จะโอเคแต่พอแบบหมดช่วงโปรแล้วนะครับโอ้โหดูเขียมเหลือเกินกว่าจะคิดกว่าจะอะไรให้เราสักอย่างนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับประการต่อมานะฮะยังเป็นความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับก็เลยมีเรียกว่าขี้บ่นเหมือนกันนะฮะคนราศีกรกฎนะครับจะได้แฟนที่แบบ บ่นนู่นบ่นนี่อะไรอยู่ตลอดเวลาหรือบางทีก็ จะเราชอบสอนชอบสั่งอะไรเราอยู่ตลอดเวลานะครับบางทีเราไม่ทำตามเขาก็พูดอะไรก็ไปเรื่อยนะฮะแน่แล้วฉะนั้นนี่คือคนราศีกรกฎนะครับมีโอกาสหรือว่ามักจะได้คู่ที่ ประมาณนี้ขี้เหนียวแล้วก็ ขี้บนนะครับประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีอย่างคือขี้งอนด้วยนะ มันมีมุมนี้ด้วยนะครับดาวพระเสาร์นี่บทจะเงียบก็เงียบนะครับน้อยใจขี้งอนนะประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้เยอะนะแต่ว่ามันจะมีส่วนผสมเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะฮะต่อมาครับชาวราศีสิงห์นะฮะคนที่เกิดราศีสิงห์ครับดาวคู่ครองคือดาวพระราหูเลยนะครับดาวราหูนี่อารมณ์นี่รู้ว่าขี้รำคาญนะครับไม่ชอบอะไรที่แบบอยู่เฉยๆนะครับราหูนี่เป็นธาตุลมนะครับเราจะเห็นแฟนเดี๋ยวทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาคิดนู่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลาเดินทางนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาหรือว่ามีสังคมหรือว่ามีกิจกรรมอะไรคือไม่ค่อยว่างนะครับไม่ชอบอยู่เฉยๆนะครับจะไม่ขี้เกียจเลยนะฮะแต่ว่ามันเรียกว่าจะขี้เบื่อนะครับหรือว่าขี้รำคาญนะครับแล้วก็บางทีมันจะมี ดาวก็เรียกว่าขี้หงุดหงิดด้วยนะครับราหูมันแบบ เวลาใครทำให้รำคาญแล้วนะครับมันก็จะออกอาการทันทีเลยนะจะไม่ค่อยเก็บอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับก็จะมีก็เรียกว่าขี้หงุดหงิดเล็กๆน้อยๆอะไรอยู่เข้ามาให้เราได้เห็นนะครับเป็นระยะระยะบ้างอันนี้คนใกล้ตัวจะรู้นะครับจะรู้ดีแหละนะบางคนอาจจะโอ้เราเห็นบ้านนู้นเขาก็ดีนะไม่เห็นไปแบบนั้นเลยนะครับเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวเขาไงฮะบางทีคนอยู่ใกล้ตัวจะรู้ดีนะครับบางทีใครมาชมแฟนเราโอ้โหเธอเป็นคนใจเย็นเธอเป็นคนแบบดูสุภาพเรียบร้อยนะฮะเราก็ แบบมองแบบอาจจะมองหางตาแล้วไม่ก็ มองบนอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> แล้วก็ ก้มหน้าแล้วก็ยิ้มมุมปากอะไรเงี้ยนะครับคือจะรู้ดีนะฮะต่อมาครับคนราศีกันนะฮะคนราศีกันเนี่ยคู่ครองคนรักนะครับคือดาวพฤหัสนะครับอย่างแรกครับเรียกว่าเป็นคนที่ พฤหัสเนี่ยและอยู่ในเรียกว่าราศีมีนคือธาตุน้ำด้วยนะฮะฉะนั้นแสดงว่าหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเวลาที่วีนนะครับคนดาวพฤหัสและอยู่ธาตุน้ำด้วยนะครับเวลาวีนเวลาโมโหเนี่ยนั่นแบบค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับก็จะเรียกว่าขี้วีนเหมือนกันนะครับอย่างแรกนะอย่างที่สองนะครับก็เรียกว่าเป็นคนที่เหมือนกับปากแรงนะครับปากแรงปากร้ายนะฮะไม่ธรรมดานะใครบอกว่าดาวพฤหัสคือดาวครู แล้วแต่ว่าพออยู่ในครับธาตุน้ำด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าภพวินาศของดวงเมืองดวงโลกด้วยนะครับหนึ่งนะครับขี้วีนะครับข้อ2นะครับจะเรียกว่าขี้โมโหนะครับหรือว่าขี้ฉุนเฉียวประมาณนี้ด้วยก็มีผสมด้วยนะครับและสำคัญเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นคนที่ชอบหวังนะครับราศีกันบอกเลยนะฮะแฟนเราเนี่ยชอบบงการเรานะครับเหมือนกับชอบบงการอยากให้เราทำนู่นอยากให้ทำนี่อยากให้เราแบบเป็นแบบนั้นอยากให้เราแบบได้งานแบบนี้อยากให้เราแบบได้นู่นได้นี่คือแบบเรียกว่ามันมีความเพียรขี้หรือใครมายุ่งอะไรกับเราเขาก็จะเหมือนกับโปรเทคดูแลเหมือนกับเราเป็นสิ่งของของเขาเหมือนกับเราเป็น เขาเป็นเจ้าของของเราอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความขี้หึง ผสมอยู่นั้นด้วยนะครับอาจจะหึงแบบออกหน้าหรือหึงแบบเหน็บเหน็บนะครับจะบอกขี้เหน็บก็ได้หรือว่า ปากไม่ธรรมดาต้องบอกงี้นะครับคือมีความอารมณ์นะครับคือมีเรื่องของขี้บ่นนะครับเรื่องของขี้หึงนะครับเรื่องของขี้วีนเหมือนกันทำอะไรที่เขาโมโหแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าเราสวนกลับแล้วเขาเถียงไม่ได้ออกนะครับก็จะขี้งอนนะฮะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะนี่คือเรื่องราวนะครับของ6ราศีนะครับคือราศีเมษราศีพฤษภราศี กรกฎนะครับเมถุนนะครับกรกฎนะครับราศีสิงห์ราศีกันย์นะครับ6ราศีจริงๆแล้วนะครับ แฟนเราเนี่ยก็มีจุดเด่นจุดดีนะครับที่แตกต่างกันนะจุดดีเขาอาจจะเยอะมากเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเราดูในดวงชะตานะครับว่า ดาวจุดอ่อนของ คนแต่ละราศีนะครับแฟนของคนแต่ละราศีนะครับเขาจะมีจุดอ่อนอะไร ขี้อะไรบ้างนะครับขี้เบื่อขี้วีนขี้งุดหงิดขี้โมโหขี้ลืมอะไรเงี้ยนะครับขี้เกียจอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะมีจุดเด่นของแฟนแต่ละราศีนะฮะเราลองไปพิจารณาดูนะครับไม่ใช่ว่า สิ่งที่มีคือตัวตนของเขาทั้งหมดไม่ครับเขามีข้อดีเยอะนะฮะแต่ว่าไอ้มุมที่เป็นจุดอ่อนของเขาเนี่ยผมก็จะเล่าจุดอ่อนของเขาเป็นหลักนะครับในคลิปนี้นะแต่เดี๋ยวว่าหลังจะเอาจุดเด่นของแฟนแต่ละราศีมาให้ฟังกันนะครับฉะนั้นก็เหมือนกับฟังเล่นๆฟังสนุกๆนะครับแล้วก็ลองเอาไปพิจารณาดูว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับหรือว่ามีแฟนเรามีขี้อะไรที่มันเพิ่มมากกว่านี้หรือเปล่านะครับประมาณนี้เลยนะครับก็โอเคนะฮะวันนี้ลาไปก่อนมีความสุขมากๆนะครับกับแฟนแล้วก็อย่าไปว่าอะไรแฟนเรานะสวัสดีครับ